10 เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับจังหวัดเพชรบูรณ์ 1. ความเป็นมาของจังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์มีประวัติศาสตร์มายาวนาน หลักฐานเมืองโบราณแถบลุ่มแม่น้ำป่าสักที่เก่าแก่ แสดงให้เห็นว่ามีการตั้งถิ่นฐานอยู่มาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ ภูมิประเทศของจังหวัดเพชรบูรณ์เอื้ออำนวยต่อการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ กล่าวคือ มีภูเขา เนินเขาและแม่น้ำ และมีพื้นที่ราบเหมาะแก่การเพาะปลูก การตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ในเขตจังหวัดเพชรบูรณ์ได้พบหลักฐานทางโบราณคดีในหลายอำเภอ แต่มีลักษณะพัฒนาการที่ไม่ต่อเนื่อง 2. สัญลักษณ์ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ ตราประจำจังหวัด ประกอบไปด้วย รูปเพชรประกายแสง หมายความว่า จังหวัดเพชรบูรณ์มีความอุดมสมบูรณ์ด้วยเพชร ซึ่งในอดีตมีผู้คนเคยขุดค้นพบหินที่มีความแข็งแกร่งมากกว่าหินธรรมดา มีประกายเหมือนเพชร เรียกว่า เขี้ยวหนุมาน ซึ่งถือว่าเป็นหินตระกูลเดียวกับเพชร รูปภูเขาเขียวขจี หมายความว่า จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นดินแดนแห่งหุบเขาสลับซับซ้อน มีทรัพยากรธรรมชาติที่มีค่า และยังคงมีความอุดมสมบูรณ์ เช่น ไม้สัก ในดินที่มีแร่ธาตุและมีคุณค่าอยู่มากมาย และรูปดอกยาสูบ หมายความว่า จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นเมืองเกษตรกรรม มียาสูบพื้นเมืองพันธุ์ดีเป็นสินค้าสำคัญของจังหวัด ดอกไม้ประจำจังหวัด ดอกมะขาม ต้นไม้ประจำจังหวัด ต้นมะขาม ความขวัญประจำจังหวัด เมืองมะขามหวาน อุทยานน้ำหนาว ศรีเทพเมืองเก่า เขาค้ออนุสรณ์ นครพ่อขุนผาเมือง 3. อาณาเขตจังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์มีอาณาเขตติดต่อกับจังหวัดใกล้เคียงดังนี้ ทิศเหนือ มีอาณาเขตติดต่อกับจังหวัดเลย ทิศตะวันออก มีอาณาเขตติดต่อกับจังหวัดขอนแก่น และจังหวัดชัยภูมิ ทิศใต้ มีอาณาเขตติดต่อกับจังหวัดลพบุรี และทิศตะวันตก มีอาณาเขตติดต่อกับจังหวัดพิษณุโลก และจังหวัดนครสวรรค์ 4. ภูมิอากาศจังหวัดเพชรบูรณ์ ลักษณะอากาศของจังหวัดเพชรบูรณ์ขึ้นอยู่กับอิทธิพลของมรสุมที่พัดประจำฤดูกาล2ชนิดคือ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งจะพัดพามวลอากาศเย็นและแห้งจากประเทศจีน ปกคลุมประเทศไทยในช่วงฤดูหนาว ทำให้จังหวัดเพชรบูรณ์มีอากาศหนาวเย็นและแห้งโดยทั่วไป กับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ซึ่งพัดพามวลอากาศชื้นจากทะเลและมหาสมุทรปกคลุมประเทศไทยในช่วงฤดูฝน ทำให้จังหวัดเพชรบูรณ์มีฝนตกทั่วไป 5. วัฒนธรรมและประเพณีของจังหวัดเพชรบูรณ์มีดังนี้ งานกาชาดมะขามหวานเพชรบูรณ์ การจัดงานมะขามหวานและงานกาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์จัดขึ้นในช่วงปลายเดือนมกราคมของทุกปี ภายในงานมีการประกวดมะขามหวานพันธุ์ต่างๆ การประกวดธิดามะขามหวาน การแสดงวัฒนธรรมมโหรสพ และการออกร้านค้าต่างๆ มากมาย ประเพณีบุญบั้งไฟเดือน 6 และผีตาโม่ ในช่วงก่อนฤดูฝนของทุกปี อำเภอร่มเก่าได้จัดเทศกาลบุญบั้งไฟขอฝนและผีตาโม ซึ่งเป็นความเชื่อของคนสมัยโบราณที่มีประวัติมายาวนานของผู้คนในท้องถิ่นอำเภอร่มเก่า ซึ่งเป็นผีที่คอยสิงสถิตอยู่ตามบ้านตามเรือน ป่าเขาลำเนาไพร งานประเพณีอุ้มพระดำน้ำ เป็นงานประเพณีเก่าแก่ของชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ ที่สืบทอดกันมายาวนานชั่วอายุคน เป็นประเพณีที่แปลกไม่มีปรากฏในที่อื่น ในวันสารทไทยของทุกปี ชาวเพชรบูรณ์จะเดินทางไปร่วมพิธีกันอย่างคับคั่ง 6. ภูมิประเทศจังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์มีทิวเขาล้อมรอบอาณาเขตจังหวัด ตั้งแต่ด้านตะวันตกที่ติดต่อกับจังหวัดพิษณุโลกสู่แนวเขตทางด้านเหนือ ด้านตะวันออกตลอดทางด้านใต้ที่ติดต่อกับจังหวัดลพบุรีและจังหวัดนครสวรรค์ พื้นที่ทางตอนกลางเป็นที่ราบลุ่มคล้ายอ่างลาดจากทิศเหนือลงสู่ทิศใต้ โดยมีแม่น้ำป่าสักไหลผ่านตลอดแนวที่ราบใจกลางของจังหวัด ผ่านท้องที่อำเภอร่มเก่า ล่มสัก เมืองเพชรบูรณ์ หนองไผ่ บึงสามพันวิเชียรบุรี และศรีเทพ 7. อาหารพื้นเมืองของจังหวัดเพชรบูรณ์มีดังนี้ ไก่ย่างวิเชียร และขนมจีนล่มเก่า 8. สถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์ มีดังนี้ ทะเลหมอกเขาค้อ ภูทับเบิก อุทยานเพชรบุระ พุทธมหาธรรมราชาองค์จำลอง น้ำตกวังตุ้ม อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง แก่งบางระจัน ผาหัวสิง ภูแผงม้า พระบรมธาตุเจดีย์กาญจนาภิเษก ถนนคนเดินไทยล่ม น้ำตกศรีดิษฐ์ สะพานห้วยตรอง อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว และโบราณสถานเขาคลังนอก 9. วัดสำคัญของจังหวัดเพชรบูรณ์ มีดังนี้ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว วัดธรรมยาน วัดป่าภูทับเบิก วัดทรัพย์ไพเราะ อุทยานเพชรบุระ พระพุทธมหาธรรมราชา วัดพระพุทธบาทชนแดน วัดมหาธาตุ วัดถ้ำสมบัติ และพระบรมธาตุเจดีย์กาญจนาภิเษก 10. ของฝากขึ้นชื่อจังหวัดเพชรบูรณ์ มีดังนี้ มะขามหวาน และผลิตภัณฑ์แปรรูปจากพืชเมืองหนาว